สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าของ Discord Examination นะครับ คือก็เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ ประมาณช่วงตี 3กว่าๆเนี่ย เกมมันก็ได้อัปเดตนะครับ นั่นก็คือเพิ่มคลาสใหม่เข้ามานะ ซึ่งคลาสนี้เขาใช้คำว่าเป็นคลาสย่อยนะครับ หรือว่า subclass นะ โดยคลาสที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยจะชื่อว่า Rioter นะครับ ซึ่งคลาสนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าวิธีการเป็นมันเนี่ยค่อนข้างจะแปลกมากเลยครับ มันนั้นไม่ได้แบบไปหยิบเล่นได้เลยครับ จากใน ห้อง spawn นะ คือจากที่ผมอ่านดูเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะให้เราเนี่ยไปฆ่าไอตัวไอมอนตัวนี้นะครับ คือจะเป็นตัวมอนโล่ปกติเลย แต่มันจะแตกต่างจากตัวปกติตรงที่มันจะมี shotgun นะครับสะพายอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ ซึ่งโอกาสที่เราจะเจอไอตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีโอกาสเพียงแค่ 35% เท่านั้นครับที่มันจะ spawn เจอนะครับ และถ้าเกิดเราสามารถฆ่าตัวนี้ได้เนี่ย เราสามารถที่จะหยิบนะครับอาวุธจากตัวมันมาได้นะครับ และเราก็จะได้กลายเป็นคลาส Rioter ได้แล้วนะครับนะ เนี่ยก็วิธีการเป็นมันนะ โดยอาวุธที่มันจะให้เรามานะครับสำหรับคลาสนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อย่างครับที่เขาบอกมาก็จะมีตัว Beam Bang Shotgun นะครับ ก็จะเป็นปืน shotgun นะ แล้วก็ Taser Gun นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นไอ้พวกปืนช็อตไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาตามหาคลาสนี้นะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันนะครับ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปตามหาคลาสนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ผมเองก็ไม่ได้เข้ามานานมากครับ เข้ามานี่ก็แบบได้ยินเสียงคนสู้กับไอ้ flare เลยนะครับนะ เสียงโคตรดังอะไหนเพื่อน มันตายหรือยังวะ โอเค มันน่าจะตายแล้ว อ๋อ ศพอยู่นี่ วีอันนี้ศพเพื่อนนะครับ ที่ มันเนี่ยติดเชื้อนะ โอเค ตาย เฮ้ย ไม่ยีแน่ อันนี้มันแถบส้มนี่หว่า ไม่ใช่ แถบส้มมันถืออาวุธอะไรวะ ไม่ถือหรอ เราต้องหาไอตัวแถบ สีเขียวครับที่มันออกมินนะ ไอตัวนั้นมันจะมีปืน shotgun ผมไม่รู้ว่า 35% นี่มันจะ เกิดแบบยังไง เกิดง่ายไหมครับ สำหรับผมคิดว่า 35% มันก็ เยอะนะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ อาจจะไม่แบบ 50-50 ก็เถอะนะ เฮ้ย นี่มันเพื่อนที่เราติดเชื้อนี่วะ เชี่ย ไปไกลๆ โน เชี่ยกระสุนหมด ไปลงนรกซัก โอ้เพื่อน ไม่น่าเป็นงี้เลย ตอนนี้เราส่งให้นายกลายไป ให้นายไปสุคติแล้ว จะว่าไป ขวานไอตัวนี้เอาไม่ได้หรอ เสียดายอะ นี่มันซอมบี้ตัวใหม่นี่วะ มันใส่ชุดนักดับเพลิงนะ เหมือนอัปเดตครั้งเนี้ย มันจะแบบเพิ่ม detail อะไรพวกเนี้ยมาเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ยกระดับกราฟิกด้วยนะ เดี๋ยวนี่ตัวอะไรวะ เฮ้ย ซอมบี้ดับเพลิงไม่เคยเจอ โอเคเพื่อน จัดการมัน รุมมัน เออโหตัวมันอึดมากเลยอะ มันไฟลุกทั่วตัวเลยอะแปลว่าถ้าเกิดมันตบเราได้นี่มันน่าจะ ติดไฟนะ คือที่ผมอะตัดสินใจมาเล่นเซิร์ฟส่วนรวมอะเพราะว่าผมขี้เกียจไป เปิด generator อะไรพวกเนี้ย ทำแบบทุกอย่างคนเดียวตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ย คือขี้เกียจนะ อยากเล่นเซิร์ฟที่แบบมันเตรียมพร้อมไว้เลยครับ ตัวโล่นี่แบบมันไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะ นานๆทีจะแบบ spawn อะส่วนมากมีแต่ไอ้พวก มอนปกติครับ แล้วก็ไอ้ขวานอะไรพวกเนี้ยที่มันจะ spawn เยอะเป็นพิเศษ ผมได้ยินเสียงโล่ครับ ไม่แน่ โอ้โห ตัวโล่ธรรมดาว่ะ ไม่มีปืนสะพายด้านหลัง ชิบหายละไอตัวเลื่อย ตัวใหม่นี่ว่ะ ตาย เอาเลื่อยมันมาใช้ได้ปะ โอ้ไม่ได้ว่ะ อดเลย <coughs> โอ้ยเพื่อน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 มาเพิ่มมาเพิ่ม โอเค เดี๋ยวมันฟื้นต่อ แพทนี้คือแบบ dev มันทำให้ซอมบี้มันเหลี่ยม เหลี่ยมมากขึ้นนะ คือเห็นมันล้มแบบนี้แปลว่ามันยังลุกขึ้นมาต่อได้นะ ไอ้เนี่ยเฮ้ย shotgun shotgun เฮ้ยในที่สุดก็ได้แล้ว เย่เอาเย่ เย่ เย่ เอ้าทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ กูอยากเล่นอ่ะ มันบอกว่า check it class เฮ้ยทำไมผมเอาไม่ได้อ่ะ อ๋อ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ ผมรู้แล้วเพราะอะไร คือเหมือนกับว่าตอนนี้ผมเป็นคลาสนะครับนะ ผมเลือกคลาสมาแล้วนะ มันน่าจะให้เราแบบเป็นแบบไอตัวปกตินะที่แบบยังไม่มีคลาสอะถึงจะมาเอาไอ้นี้ได้ อุ้ยเชี่ย อุ้ย โอเค ในที่สุด ในที่สุด มึง โอเคมึงตายละ <laughs> นึกว่าไม่ตาย yes yes เราได้มาแล้ว โอ้ yeah โหแต่สภาพนี่อะไรเนี่ยทำไมมันไม่มีไฟฉายวะ เจ็ด ข้อเสียของปืนนี้ครับ อย่างแรกไม่มีไฟฉาย แล้วไอ้ taser gun ล่ะ มันอยู่ไหน อือ อือ เฮ้ย โอเค ปืนถือว่าแรงใช้ได้ อะไรนักหนาวะนะ โอ้ เดี๋ยวขอไปหาที่ฮิวก่อน อยู่ในห้องนี้ก็ได้วะแม่งเป็นห้องปิดตาย โอ้ อันนี้น่าจะเป็น ชะตากรรมคน ไม่ใช่ดิชะตากรรมทีมก่อนหน้านะแต่ทำไมผมได้แค่ไอตัวปืนนี้วะคือที่เขาบอกมันมี taser gun ด้วยแต่ทำไมผมไม่เห็นได้เลยวะหรือว่า dev เขาเอาออกไปแล้วกันแน่เนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเอาไอ้ปืนช็อตไฟฟ้าออก โอเคเดี๋ยวมึงลุกขึ้นใช่ไหม ไม่นะ ไม่นะ ปืนมันแบบมันเบานะถ้าเกิดยิงตัว แต่ถ้ายิงหัวเนี่ยมันก็ แรงอยู่ แต่ประเด็นเลยคือมันไม่มีไฟฉายนะ เนี่ย คือแบบมันโคตรลำบากเลยอะ ไม่แน่ อือ อืม อืม ไม่แน่ อืม อืม ทำไมมันยิงหัวไม่ค่อยโดนนะไอ้ปืนอะ เฮ้ยเชี่ยอะ ไม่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 โอ้ เออ โอ้ หาคลาสนี้ใหม่เลย โอ้ เฮ้ยโอเคตัว shotgun มา กิมมี่ใหม่โอเค แล้วก็ reload ปืนก่อน ตอนนี้ผมต้องพึ่งไฟฉาย เฮ้ยไอ้เชี่ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ กูอุตส่าห์ได้ของดีแต่มึงต้อง มาหากูเนี่ยนะ จะสรรหาคำพูดไหนพูดดีวะ โอ้ แม่ง มือผมเหงื่อขึ้นนะตอนนี้ โอเคมันไปแล้ว แล้วเพื่อนคนนี้ก็หายไปด้วยอ่ะโอเคมันมีคนปะทะกันอยู่นะ มันปะทะกันอยู่ด้านหน้าครับ นั่นไง ไอ้เนี่ย อะไร อือ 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 ไอ้นักดับเพลิง คือเอาเรื่องอ่ะไอ้นักดับเพลิง ผมรู้สึกว่าปืนนี้มัน โหลดเร็วมันโหลดเร็ว มันโหลดเร็วกว่าไอ้ลูกซองของ Medic แล้วก็ไอ้ อะไรวะไอ้พอยแมนอ่ะ reload เร็วดีนะ ไอ้เชี่ย ไม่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  ไม่ โล่ปกติอีกแล้วอยากได้โล่สีเขียว ผมอยากให้ dev เขาแบบให้แบบเพิ่มวิธียังไงจัดการกับไอ้นั่นน่ะแบบง่ายๆขึ้นกว่านี้ไม่ใช่แบบเหมือนตอนนี้ที่แบบต้องเข้าไปลุมมันอะไรเงี้ยหนักกว่าไอ้กิลเบิร์ตก็ไอ้บ้านั่นแล้วนะครับนะไอ้แฟร์เนี่ย เฮ้ย โอ้โห ใครฆ่ามันตายตรงนี้วะเนี่ย แต่ที่รู้ๆเราได้มันมาแล้วนะ โอเคมันจะลุกขึ้นมา ลุกเลยลุกเลย ลุกเลยลูกลุกเลยโอเคตาย ผมว่าการจะใช้ปืนนี้ได้มันต้องพึ่งแบบไฟฉายของเพื่อนนะแต่ดูจากสภาพนี่คือแบบแต่ละคนพึ่งแทบไม่ค่อยได้นะ หันไปแบบคนละทิศคนละทางเลย มาเลยเพื่อนลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น อือ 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 โอเคตาย ปืนนี้คือแบบมัน reload เร็วมากนะ อือ โอ้โห โดนหัวทีเดียวตายนะถ้าเป็นตัวปกติอะ แต่ที่ผมชอบเลยก็คือมัน reload เนี่ยมัน reload เร็วมากอะ มันแบบ ใส่ลูกนึงแบบเร็วมากอะ รอบนี้ผมจะพยายามไม่ให้ตัวเองตายนะถ้าตายนี่เสียของเลยต้องหาใหม่แล้วหาโคตรยากอะเพราะฉะนั้นผมจะค่อยๆเล่นแล้วกัน โอเคล้ม ลุกขึ้นมาเลย wake up wake up wake up นี่แน่ไอ้แน่ เฮ้ยตัวขวาน อืม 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 โอเค เฮ้ยโอเคคนนี้ก็เป็น class Rioter เหมือนกันเลย อืม มึงจะบังหน้าทำไมฮะ โอ้โหโอ้โหมันอยู่ด้านบน เฮ้ย อืม อี อืมโอเค อือ อือ โอ้โห โอ้ยไม่ไม่โอ้ เกม เกม มันจะบังเอิญไปไหนวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนแม่งมาติดเชื้อตรงนั้นพอดีเลยผมนึกว่าแบบมันตายไปสนิทแล้วนะ โอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการเล่นและรีวิวคลาส Rioter ครับถึงอาจจะไม่ได้แบบเล่นรีวิวยาวๆอะไรแบบนี้แต่ก็อาจจะพอเห็นคร่าวๆแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะสำหรับคลาสนี้ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าคลาสนี้มันไม่ค่อยดีนะเพราะหนึ่งเลยคือปืนมันไม่มีไฟฉายติดนะครับสองเลยคือถ้าเกิดเราเลือกคลาสมาอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดเราไปเอาปืนลูกซองจาก Rioter มาเนี่ยมันเอาไม่ได้ครับเราต้องเป็นแบบตัว standard เลยครับที่ยังไม่ได้เลือกคลาสอะไรครับถึงจะไปเอาปืน Rioter มาใช้ได้นะส่วนข้อดีที่ผมชอบก็คือปืนมันให้กระสุนมา6นัดนะครับจากที่ผมสังเกตนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือปืนมัน reload เร็วดีนะอันนี้ชอบมากเลยสุดท้ายนี้ท่านผู้ชมรู้สึกยังไงกับคลาสนี้บ้างครับว่ามันดีไหมหรือว่าไม่ดียังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยใต้ล่างคลิปนี้กันได้นะครับหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปแนวนี้ก็บ๊ายบายครับ